โอเคสวัสดีค่ะ1/7นะคะ รอพักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็มากันประมาณ19คน20คนรวมกับครูแล้วนักเรียนจ๋าครับพวกเพื่อนฝูงหายกันไปไหนหมดแล้ว วันนี้นะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอนก็ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะคะจะเริ่มเรียนจริงๆวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้จะขอมาปฐมนิเทศแนะนำวิธีการเรียนของวิชาเพิ่มเติมนะคะแล้วก็วิธีการแก้ศูนย์ของวิชาเพิ่มเติมด้วยว่าทำอะไรเพิ่มเติมนะคะงานจริงๆก็คือให้ส่งงานเดิมให้ส่งงานเก่านะคะแต่ว่าส่งอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวคุณครูชี้แจงอีกทีนึงนะคะมันก็จะแตกต่างจากของวิชาพื้นฐานนะคะใครที่ติดทั้งหลักทั้งเสริมวิธีแก้แตกต่างกันนะคะนักเรียนดูที่ลิงก์เดิมที่คุณครูเคยให้ในไลน์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนึง ตอนนี้มากี่คนแล้ว20คน20คนนี่ขอดูหน่อยมีใครบ้างนะคะ จันทพัฒน์ อยู่ไหมคะเลขที่1
มาครับ
เลขที่2จันทพัฒน์อยู่นะคะเลขที่2ชนาทิพย์ เลขที่3ชัยพล ที่ยกมือใช่ไหมคะ
กดผิดครับ กดผิด
อ๋อชนะโอเคณัฐนนท์นะ ณัฐกิจเลขที่4เลขที่5ณัชนนท์เมื่อกี้นะโอเค เลขที่6ณัฐวัฒน์สุวรรณน้อย มาหรือยัง เลขที่7ณัฐวัฒน์หนูนาค เลขที่8ดุลธรรม เลขที่9ตินภพ เลขที่10นาทีชน11ปริพัฒน์12พัฒนดล13พิชยะ
มาครับ
14พานุวัฒน์15ยุทธวรินทร์16รณชัย
มาแล้วครับ
17รัฐภูมิ
มาครับ
18วรินทร์
มาครับ
19วุฒิภาพ
มาครับ
20สิริศักดิ์
มาครับ
21อภิรัตน์ โอเคอภิรัตน์22อินทัศน์
มาครับ
22อินทัศน์ไปแก้เลขที่ใหม่นะอันนี้เป็น23ผมต้องลงเป็น22นะครับช่วยแก้ให้ด้วยนะครับ23สิทธิพล สิทธิพลมายังคะ โอเค24กัญญาณัท25กฤษประภาแก้ว
มาค่ะ
26การเก้า27จารุพัฒน์28นภัส
มาค่ะ
29ณัฐวรรณ30ณัชพิมพ์
มาค่ะ
30นี้ในนี้มันเขียนว่าเด็กหญิงณัชพิมพ์ตกลงณัชชาใช่ไหม
ณัชพิมพ์ค่ะ ชื่อใหม่ค่ะ
โอเคถ้าชื่อใหม่หนูแก้ของหนูในนี้ก็เป็นณัชพิมพ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่แก้ใน Google Classroom อยู่เอาให้เหมือนกัน31ณัฐทินัน โอเค32นิชา
มาค่ะ
33นิชารัตน์
มาค่ะ
34เนตรนภา
มาค่ะ
35บุญยกร
มาค่ะ
36ปัทมน37ประภาสิริ38บุญนิสาบุญยิสา39เปรมา
มาค่ะ
40สิริมา
มาค่ะ
41จันทิมาพร
มาค่ะ
42ปัทมา
มาค่ะ
43พิชดา เข้าได้ไหมวันนี้ 44วริสา ยัง โอเค ตอนนี้มี26คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ใครไม่มีชื่อบ้างเอ่ยชนาทิพย์ ชยพลณัฐกฤษณัสวัฒน์หนูนาคณัสวัฒน์ สุวรรณน้อย ดลธรรม
ดลธรรมมาแล้วครับ
โอเคดลธรรมมาแล้ว อ่ะโอเคเพิ่ม เรียนคะคุณครูเช็คชื่อในนี้เพื่อให้นักเรียนได้คุ้นเคยกับลำดับเลขที่นะคะแต่ว่าคุณครูมีเช็คชื่อระบบออนไลน์นะคะที่มันคุมทั้งหมดเลยในระบบนะคะมันจะเช็คว่านักเรียนเข้าเรียนของคุณครูคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นก็ครูก็จะดูพฤติกรรมตัวนี้แล้วก็แจ้งเราไปแล้วว่าเป็นคะแนนเก็บด้วยนะคะไม่ใช่มาเช็คชื่อแล้วก็ออกไปนะคะเพราะว่าคุณครูมีระบบที่เช็คอยู่ว่าอยู่ทั้งคาบกับครูไหมแล้วก็ร่วมกิจกรรมนะคะอันนี้ก็เป็นคะแนนช่วยเรานะคะ วัน สอนแต่ว่าจะเป็นการแนะนำ คนที่อันดับแรกขอเดี๋ยวก่อนที่จะไปแนะนำบทเรียนขอถามข้อมูลนักเรียนหน่อยนักเรียนที่เราเรียนผ่านไปเทอมที่แล้วอะค่ะนักเรียนคิดว่าการเรียนการสอนกับคุณครูเป็นยังไงบ้างโอเคไหม นักเรียนอยากให้คุณครูปรับเปลี่ยนอะไรไหมอันนี้คือถามเปล่าๆอยากฟัง feedback ความคิดเห็นของนักเรียนนะคะ ไม่ได้มีผลกับคะแนนกับอะไรกับเกรดไม่เกี่ยวนะคะแต่ว่าอยากรู้เผื่อจะได้ปรับเปลี่ยนเทอมนี้ไอ้ที่คุณครูสอนไปแล้วถ้ามันดีคุณครูก็คงสภาพหรืออาจจะพัฒนาขึ้นนักเรียนชอบแบบนี้ก็บอกคุณครูคุณครูก็จะได้เพิ่มปริมาณมากขึ้นแต่ถ้าแบบนี้นักเรียนไม่โอเคไม่ชอบค่ะคุณครูคุณครูก็จะได้ลดทอนลง อ่ะช่วยออกความเห็นหน่อยค่ะช่วยเปิดไมค์พูดแสดงความคิดเห็นด้วย ที่ผ่านมาการเรียนการสอนกับคุณครูเป็นยังไงบ้างโอเคไหมชอบไหม
โอเคครับ ชอบครับ
มีอะไรต้องปรับเปลี่ยนไหมคะ คุณครูเพิ่มไมค์หน่อย อยากให้คุณครูเพิ่มตรงไหนไหมหรือว่าอยากให้คุณครูลดตรงไหนบ้าง ไอ้ที่โอเคแล้วนี่จุดไหนที่ว่าโอเคแล้วช่วยบอกครูได้ไหมคะ มีไหมห้อง 7
ที่โอเคคือครูมีคลิปย้อนหลังให้ดูครับ
อ๋อโอเคตรงที่มันมีคลิปย้อนหลังให้ดูโอเคนะคะมีคลิปย้อนหลังนะก็ตามไปดูกรณีที่นักเรียนไม่ได้มานักเรียนขาดหรือว่านักเรียนติดธุระนะคะแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ได้ติดภาระตรงไหนอยากย้ำให้นักเรียนได้มาเรียนสดนะคะนักเรียนได้ทำได้ปฏิบัติตอนนั้นเลย นักเรียนมันจะได้ไม่มีงานค้างๆบางที เรามาตามงานตอนหลังมันก็ดีถ้าเป็นการทบทวนคุณครูว่าโอเคนะคะก็ทบทวนได้นะคะดูได้ แต่ว่าถ้าให้ดีก็เรียนสดด้วยเรียนสดแล้วก็ไปตามเก็บงานโอเคค่ะขอบคุณค่ะวารินทร์เนาะมีใครอะไรจะแจ้งคุณครูเพิ่มเติมไหมคะ คนอื่นๆค่ะ อันไหนที่ดีแล้ว อันไหนที่ยังอยากให้ครูปรับ คุณครูให้การบ้านเยอะไปไหมหรือว่าได้แล้ว ใจดีเกินไปหรือเปล่าหรือว่า <laughs> ดุร้ายโหดร้าย โหดมากเลยคุณครู ว่ายังไงคะ ว่าเอารูปแบบเดิมได้ สอนแบบเดิมก็ได้ค่ะคุณครูโอเคแล้วอ่ะ ติณภพเลขที่9ติณภพ เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคคุณครูกำลังถามว่าการเรียนของคุณครูที่สอนเทอมที่แล้วเป็นยังไงบ้างถามติณภพหน่อยชอบไหมที่ผ่านมา เทอมที่แล้วเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชอบครับก็ ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ครับ
ชอบตรงไหนที่เรียนกับคุณครู
ครูถามแล้วก็เหมือนถ้าไม่รู้ตรงไหนก็ครูจะให้ถามได้ตลอดครับ
อ๋อโอเคไม่รู้ตรงไหนก็ถามได้ตลอดขอบคุณค่ะ คนอื่นๆค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหม เรียนคุณครูเรียนการเรียนการสอนคุณครูอยากให้เรียนสื่อสารโต้ตอบกับคุณครูแบบนี้นะคะในชั่วโมงก็อยากให้โต้ตอบแบบนี้ นะคะไม่อายไม่เขินจะได้รู้นะคะเมื่อกี้ชัยพลเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ชัยพลแสงเงิน ชัยพลครับ เข้ามาแล้วตอบคุณครูด้วย ชัยพล ได้ยินเสียงครูไหมเอ่ย ชัยพลเงียบ <laughs> ได้ยินเสียงครูไหมเนี่ยเข้ามาแล้วตัวอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย ว่าจะถามอะไรหน่อยไปเลยชัยพลชัยพล
ชยพลใจอยู่แต่ตัวหายค่ะ
อ๋อตัวอยู่แต่ เนี่ยอยู่แต่ตัวหายนะ ไหนเรียกเป็นเลยใช่ไหมชัยพล <laughs> ตัวอยู่แต่ ชื่ออยู่ใช่ไหมแต่ตัวหายใช่ไหมคะ โอเคอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมมีใครอยากบอกอะไรคุณครูไหม เกินอายครูถ้าไม่งั้นคุณครูจะไป ที่การแก้ศูนย์ของวิชาเพิ่มเติมของเทอมที่แล้วนะคะนักเรียน รู้สึกว่ามีหลายคนเลยอันนี้ห้อง7เนาะ เรียนนักเรียนหลายคนเลยนะจริงๆอาจจะมีเกรด4มีอะไรด้วยนะคะ มีแต่มีหลายคนก็ติดศูนย์นะคะที่ติดศูนย์ส่วนใหญ่คืองานส่งไม่ครบอะค่ะ พองานไม่ครบก็ไม่มีคะแนนนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูให้ดูงานนะถ้างั้นแป๊บหนึ่ง1/7ใช่ไหมคะวิชาเพิ่มเติมนะ โอเค ลิงก์นี้อยู่ในไลน์ที่คุณครูเคยให้ไปแล้วนะคะเลื่อนดูประกาศผลคะแนนนะคะ มีทั้งวิชาเพิ่มเติมแล้วก็วิชาหลัก โอเคอันนี้เป็นของวิชา หลักวิชาเพิ่มเติมนะคะวิชาเสริมนะคะวิชาเพิ่มเติมก็คือวิชาเสริมคนที่คุณครูมาร์คสีม่วงๆคือคนที่ติดศูนย์ของคุณครูนะคะห้องนี้หลายคนเลย หลายคนเลยนะคะ บางคนก็ อันนี้ช่องนี้นะคะช่อง100เนี่ยรวม100คะแนนเนี่ยค่ะ บางคนที่ติดศูนย์ก็24คะแนน27 26 18 10กว่าคะแนนก็มีนะคะ30ก็มี47ก็มีนะคะ คุณครูไม่ตามนะคะนักเรียนคนนี้คุณครูตามให้ครูตามเต็มที่แล้วแต่ว่าถ้าคิดว่า1คะแนน2คะแนน3คะแนนไม่มีความสำคัญก็ แล้วแต่ก็คือนั่นแหละก็ติดนะคะ แต่คุณครูแจ้งขนาดนี้คุณครูประกาศขนาดนี้แล้วถ้านักเรียนตามเก็บหมดมันไม่มีโอกาสติดนะคะ เนาะโอเค บางคนก็ได้เกรด3เกรด4ก็มีนะคะ 7.75 วรินทร์ เกรด4ก็มีเห็นไหมคะจันทพัฒน์ โอเคทีนี้คนที่ติดศูนย์ค่ะให้ส่งงานเดิม ส่งงานเก่าที่ค้างงานเก่ามีอะไรบ้างหน่วยที่1ที่2ที่3เนี่ยค่ะจำนวนเต็มเลขยกกำลังเศษส่วนนะคะอันนี้คือเป็นอันเดียวกันที่เรียนในวิชาพื้นฐานถ้านักเรียนทำถ้านักเรียนติดพื้นฐานด้วยติดเสริมด้วยนักเรียนทำตรงนี้ส่งคุณครูนักเรียนก็จะมีคะแนนเพิ่มทั้ง2ชุดทั้ง2หน่วยนะคะแต่ว่าคะแนนมันไม่ได้ลิงก์กันนะคุณครูต้องไปดูคะแนนจากใน Google Classroom แล้วก็เอามากรอกใส่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนของณัฐกิจเนี่ยค่ะนักเรียนก็ได้ส่งแค่หน่วยเรื่องวิชา จำนวนเต็มเท่านั้นนะคะจากเต็ม10คะแนนก็ได้แค่6นะคะแล้วก็หน่วยที่2ที่3ไม่มีคะแนนเลยนะคะไม่ได้ส่งงานครูเลยหน่วยอันถัดไปนะคะช่องที่4เนี่ยเป็นการสอบนะคะเป็นสอบเรื่องของเศษส่วนกับทศนิยมนะคะ เป็นลิงก์นะคะเป็นลิงก์ Google Form นะคะ ช่องถัดไปนี้เป็นคลิปการบวกนะคะช่องถัดไปเป็นคลิปการลบนะคะเนี่ยก็จะมีช่องที่เก็บคะแนนอยู่ด้วยกัน1 2 3 4 5 6มี6ช่อง บางคน ก็ทำมาช่องเดียวแบบนี้คะแนนรวมทั้งหมดนี่ไม่มีคะแนนรวมแล้วก็รวมกับกลางภาคปลายภาคนะคะก็ไม่ผ่านไม่ถึง50ถ้าถึง50เนี่ยก็คือเกรด1เพราะฉะนั้นใครที่ค้างอะไรก็ไปตามเก็บนะคะเหมือนของรัฐกิจเนี่ยก็ไปซ่อมเลขยกกำลังไปซ่อมเศษส่วนไปซ่อมการสอบหน่วยที่3ส่งคลิปการบวกส่งคลิปการลบนะคะคือพอส่งงานมาแล้วคะแนนรวมของนักเรียนถึง50คุณครูก็จะให้ผ่าน แต่ถ้าค่ะส่งงานมาแล้วถ้านักเรียนส่งงานมาครบแล้วแต่งานของนักเรียนไม่โอครูดูแล้วมันไม่ผ่านไม่ถึง50นักเรียนก็ยังติดศูนย์อยู่นะคะนักเรียนคะตามกำหนดเวลานะคะโรงเรียนเขามีช่วงระยะเวลาให้ช่วงแก้ศูนย์รอบที่1รอบที่2ครูเอาตามนั้นนะคะคุณครูปล่อยฟรีให้แบบนี้นักเรียนสามารถส่งได้เรื่อยๆค่ะคุณครูก็ไม่ได้ฟิกอะไรแต่ว่าถ้าถึงกำหนดเวลานักเรียนไม่ส่งก็คุณครูก็ส่งรายงานไป แจ้งผลไปตามนั้นนะคะนักเรียนก็ติดค้างอยู่2รอบถ้านักเรียนไม่ส่งไม่แก้ก็คือเรียนซ้ำลงทะเบียนเรียนซ้ำลงทะเบียนเรียนซ้ำนี่ถ้าได้ถึงขั้นลงทะเบียนเรียนซ้ำไม่ใช่ให้ส่งงานเก่าแล้วนะคะคุณครูจะให้งานใหม่ไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ส่งงานเก่างานเก่านี่คือแก้ศูนย์2รอบถ้า2รอบนี้นักเรียนไม่ได้ส่งไม่ได้แก้ พอครั้งที่3พอติดศูนย์เนี่ยต้องลงทะเบียนเรียนใหม่แล้วคุณครูก็จะให้เรียนให้สอนใหม่เลยนะคะเหมือนกับเราลงเรียนใหม่เลย นะคะต้องเช็คเวลาให้ส่งงานส่งการบ้านทำแบบฝึกหัดส่งแล้วก็มาสอบคุณครูจะเอาแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเอาตามนี้แหละที่ตกลงไม่งั้นไม่ได้ฝึกเด็กนักเรียนเราต้องฝึกนักเรียนให้เป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เห็นเป็นบทเรียนไปแล้วค่ะเทอมที่1เป็นยังไงเทอมที่2ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะคุณครูก็ยังอาศัยรูปแบบการเรียนการสอนเหมือนเดิมให้งานเหมือนเดิมนะคะถ้านักเรียนไม่ส่งงานก็ติดแบบนี้เหมือนเดิมนะคะถ้าเป็นไปได้ ก็สะสางให้เรียบร้อยไม่ควรติดนะคะนักเรียนเป็นภาระเราแล้วยิ่งถ้าเราติดหลายตัว นะคะเหนื่อยนะคะ แต่ครูก็ให้ตามสภาพนะคะเพราะครูก็ประกาศชี้แจงคะแนนตามนี้ คน ของบุญยกรเนี่ยได้42นะคะก็ยังขาด เนี่ยเลขกำลังไม่มีงานเลยนะคะ คลิปวิดีโอเนี่ยค่ะส่งได้นะคะคลิปวิดีโอ2อัน5 5อันละ5คะแนนก็10คะแนนแล้ว เนี่ยถ้าทำคลิปวิดีโอ2อันก็อาจจะผ่านเลยก็ได้นะคะ ไปดูตัวอย่างของเพื่อนก็ได้นะคะ มีปัญหาก็ทักส่วนตัวมาก็ได้ค่ะถ้าทักส่วนตัวแล้วคุณครูยังไม่ตอบนักเรียนอาจจะไปแท็กในกลุ่มไลน์ใหญ่ในห้องคุณครูค่ะคุณครูตอบอ่านไลน์ส่วนตัวให้หนูหน่อยค่ะโอเคคุณครูจะได้ไปเพราะบางทีไลน์มันเยอะคุณครูก็ตาลายมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าพอนักเรียนทักมาปั๊บถ้าครูไม่ได้เปิดอ่านเลยถ้าครูไม่ได้อยู่ที่หน้าจอคุณครูก็จะไม่เห็น แล้วมันพอมีคนอื่นทักมาไลน์มันก็จะไปข้างบนข้างบนคุณครูก็จะเห็นแค่อันปัจจุบันนะคะอันล่างๆบางทีมันหาไม่เจอแล้วนะคะมันหามันอยู่แหละแต่มันต้องเลื่อนทีนี้ตาลายหาไม่เจอ นะคะก็ฝากแจ้ง อันนี้คือการแก้ศูนย์ของวิชาเพิ่มเติมนะคะ ไม่ถ้านักเรียนมาแก้ศูนย์ของวิชาเพิ่มเติมไม่ต้องมาส่งเอกสารงานอะไรนะหน่วยที่4หน่วยที่5ถ้าหน่วย4หน่วย5ไม่เกี่ยวนะคะหน่วย4 5เป็นของวิชาหลักนะคะ ถ้าจะส่งคลิปวิดีโออันนี้เป็นของวิชาเพิ่มเติมมีคลิปวิดีโอค่ะแล้วก็ทดสอบหน่วยที่3ใช่ไหมคะทดสอบหน่วยที่3ตรงนี้คะแนนตรงนี้นักเรียนสามารถเลื่อนจากลิงก์ตรงนี้ที่ครูเปิดให้นักเรียนมากดที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะเนี่ยคลิกไปตรงนี้ค่ะมันจะมีลิงก์ให้เรียนสามารถกดเข้าไปสอบได้นะคะไปกรอกข้อมูลแล้วก็สอบได้แต่ว่าอ่านเนื้อหาสาระมาด้วยนะคะ ครูก็เปิดลิงก์ฟรีไว้ให้นักเรียนมาส่งมาสอบถ้าเกิดว่าส่งไปแล้วสอบไปแล้วก็แท็กบอกครู ทักไลน์บอกครูคุณครูคะหนูส่งข้อหนูสอบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็ได้ไปดูคะแนนให้นะคะ โอเคนะคุณครูต้องเอาคะแนนมากรอกนะคะมันไม่ได้ลิงก์อัตโนมัตินะคะแต่มันจะประกาศผลนักเรียนอาจจะเห็นผลสอบของนักเรียนว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็คะแนนเนี่ยหน่วย1หน่วย2หน่วย3นี่ของพื้นฐานเหมือนกัน สอบหน่วย3แล้วก็คลิปการบวกกับคลิปการลบนะคะที่นักเรียนต้องแก้มาดูได้ในนี้นะคะอันนี้ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางว่าเราจะทำงานอะไรส่งคุณครูบ้างนะคะ โอเค อ่ะผ่าน มีคำถามอะไรไหมคะตรงจุดนี้ มีคำถามไหม ถ้าผ่านได้ช่วยกดยกมือหน่อยค่ะผ่านได้ค่ะคุณครูหนูโอเคค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ คุณครูจะได้ไปหัวข้ออื่นนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ นี้ หัวข้อถัดไปนักเรียนเห็นหน้าจอคุณครูใช่ไหมคะเป็นผลการเรียนรู้เป็นโครงสร้างเนี่ยค่ะคำอธิบายรายวิชาลูก อันนี้คือของวิชาเพิ่มเติมนะคะเนี่ยรายวิชาเพิ่มเติมชื่อวิชาเสริมทักษะคณิตศาสตร์2นะคะรหัสค21202ค่ะเป็นของม.1 ที่เราเรียนเทอมนี้เรียนมองเห็นใช่ไหมคะ
เห็นค่ะ
ขอบคุณค่ะอันนี้เนื้อหาที่เราเรียนค่ะมันจะแบ่งเป็น2หน่วยด้วยกันก็คือบทประยุกต์3กับบทประยุกต์4นะคะต่อจากเทอมที่แล้วแต่ว่าเนื้อหาจริงๆแล้วมันก็เป็นเนื้อหาเดียวกันกับที่เราเรียนวิชาพื้นฐานเลยนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเรียนพื้นฐานมาแล้วเราก็มาเรียนเพิ่มเติมมาเรียนให้มันเข้มข้นขึ้นนะคะมีการประยุกต์มีการแก้ปัญหาเพิ่มเติมจากของวิชาหลักนะคะจริงๆก็เนื้อหาอันเดิมนั่นแหละแต่ว่าต่อยอดแบบเอาแบบที่มันซับซ้อนขึ้นมานะคะในส่วนที่มันเป็นการแก้ปัญหาเนี่ยจะมาลงเป็นของเสริมนะคะของลงของเสริมด้วยของหลักด้วยนะคะแบ่งกันจะแชร์กันเขาเรียกว่าเหมือนบูรณาการการสอนมันมีชิ้นงานบางชิ้นงานที่นักเรียนทำแล้วคุณครูจะให้คะแนนทั้งวิชาหลักทั้งวิชาเสริมด้วยนะคะบางหน่วยบางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะแล้ว บทประยุกต์ที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวการแก้โจทย์ปัญหาเนาะแล้วก็เรื่องกราฟคู่อันดับ กราฟและการนำไปใช้แล้วก็ความสัมพันธ์เชิงเส้นนะคะ บทประยุกต์ที่4จะเป็นเรื่องของการประยุกต์อัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละกับเรื่องของการนำเสนอข้อมูลการแปลความหมายข้อมูลเป็นเรื่องของสถิตินั่นแหละนะคะ หน่วย ที่4บทประยุกต์4เนี่ยจริงๆ เนี่ยที่จะให้ทำชิ้นงานก็จะเป็นการประยุกต์เนี่ยค่ะประยุกต์พวกอัตราส่วนกับการนำเสนอข้อมูลอาจจะให้ไปเก็บข้อมูลบางเรื่องเดี๋ยวคุณครูดูอีกทีนึงว่าจะเอาเรื่องอะไรเราก็เอาความรู้พอเราไปเก็บสำรวจข้อมูลมาแล้วเราก็มานำเสนอข้อมูลค่ะแล้วก็อาศัยความรู้เรื่องของอัตราส่วนร้อยละเนี่ยค่ะเอาไปทำแผนภูมินำเสนอคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูรายละเอียดเดี๋ยวคุณครูดูอีกทีนึงว่าจะให้ทำเรื่องอะไรยังไงเดี๋ยวอาจจะสำรวจสอบถามนักเรียนก็ได้นะคะว่าจะทำอะไรกันบ้าง ในรายละเอียดค่อยว่ากันเนาะโอเคนี่ก็มีนี่คือเรื่องที่เราจะเรียนกันโครงสร้างค่ะ เราจะเก็บคะแนนหน่วยใหญ่เนี่ยเราเก็บรวมทั้งหมดอ่ะ25นะคะ25กับ25เป็น50เนาะแล้วก็สอบกลางภาค20ปลายภาคอีก30ก็รวมเป็น100นะคะ แต่ว่าเวลาเราเรียนก็จัดสรรตามชั่วโมงแล้วแต่เรียนพื้นฐานเสร็จแล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมบางอันก็ทำสอบควิซบางอันก็เป็นของพื้นฐานบ้างของเพิ่มเติมบ้างแต่ส่วนใหญ่บางทีก็สอบแบบให้ดู ไม่ได้เก็บคะแนนจากการสอบเลยโดยตรงนะคะจริงๆจะมาเอาตอนที่นักเรียนรู้เรื่องแล้วอ่ะคะแนนอ่ะพยายามที่จะให้นักเรียนเรียนเข้าใจแล้วแล้วค่อยสอบแต่ตอนที่ว่าสอบระหว่างทางนั้นคือไม่ได้เก็บแค่ประเมินดูเพื่อดูพัฒนาการว่าเราเรียนรู้เรื่องไหมเข้าใจไหมนะคะ อันนี้ผลการเรียนรู้ก็คือจุดประสงค์นั่นแหละนะคะว่าเราเรียนอะไรยังไงก็4บท4เรื่องนะคะบทแรก15บทหลัง10ก็เสร็จแล้วก็สอบกลางภาคนะคะสอบกลางภาคก็แบ่งครึ่งๆเลย10 10สอบกลางภาคเสร็จก็เรียนหัวข้อถัดไปนะคะก็12 13นี่เป็นคะแนนเก็บแล้วก็พอเรียนเสร็จจบก็สอบปลายภาคพอสอบปลายภาคก็เก็บตั้งแต่หน่วยแรกเลยนะคะจนถึงหน่วยสุดท้ายแต่หน่วยแรกจะออกมา เป็นคะแนนเก็บน้อย คือข้อสอบที่ออกมาน้อยหน่อยก็มาหนักๆหน่วยสุดท้ายนะคะกับ2หน่วยท้ายนะคะ โอเคนี่คือเนื้อหาสาระที่เราจะเรียนกัน แต่ฝากบอกเรานะว่าเวลาเรียนฝากไปทบทวนไปเขาเรียกว่าอะไรไป อ่านเพิ่มเติมมาก่อน นะคะเรียนเสร็จแล้วก็ทบทวนถ้าเป็นไม่ได้ short note สรุปย่อวันนี้เรียนอะไรไปเนื้อหาสาระเชื่อมโยงกับที่เราเรียนไหมวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรเงี้ยคือมันจะต้องไล่เนื้อหาลำดับต่อเนื่องไปถ้าสามารถสรุปได้จะดีมากนะคะสรุปเป็นองค์ความรู้ของเราเองตามความเข้าใจถ้าไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกต้องไหมถามคุณครูมาได้นะคะแท็กถามเอามาส่งคุณครูได้ครูเรื่องนี้เข้าใจถูกต้องไหมนี่ยังไม่มีใครทำเลยนะคะคุณครูบอกพวกเราเนี่ยก็อยากจะเห็นนะว่าอาจจะมีใครบางคนสรุปสาระสำคัญเอง แล้วก็เอามาถามคุณครูไม่แน่ใจว่าหนูเข้าใจถูกต้องไหมก็แท็กถามมาได้นะคะ โอเคค่ะ คุณครูก็มีรายละเอียดให้เรียนทราบเท่านี้นะคะไม่มีการบ้านไม่มีงานให้นะจ๊ะวันนี้ คาบ7วันนี้ของเราคาบ7เราหมดบ่าย 2:10 นาทีตอนนี้ยังไม่ถึงบ่าย 2นะบ่าย 3 บ่ายโมง59 นาที มีคำถามอะไรไหมจ๊ะ นักเรียนจ๋า แค่นี้ค่ะไม่มีการบ้านไม่มีงานแต่ว่าแนะนำนะคะหวังว่าเทอมนี้นักเรียนจะเอา4กันทุกคนนะ4มีโอกาสได้ทุกคนนะคะนักเรียน ลองดูคะแนนที่นักเรียนครูโพสให้นักเรียนขาดอะไรไปช่วงคะแนนถ้านักเรียนส่งนักเรียนก็ได้นะคะ ส่งงานคุณครูแล้วคุณครูก็ให้แก้งานได้นะคะเห็นไหมที่ผ่านมาถ้าเรียนตามสักหน่อยแก้ได้นักเรียนคะแนนของนักเรียนมันบ่งบอกอะไรมันไม่ได้บ่งบอกว่านักเรียนฉลาด ไม่ได้บ่งบอกว่านักเรียนเก่งหรอกนะแต่มันเป็นตัวที่สามารถบ่งบอกได้เลยว่าหนึ่งนักเรียนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบไหม เป็นคนที่ใส่ใจกับเรื่องของตัวเองไหมนะคะถ้านักเรียนใส่ใจกับเรื่องของตัวนักเรียนเองค่ะนี่คือชีวิตของนักเรียนนะคะนี่คือชีวิตการเรียนเรียนทำให้มันมีคุณค่าเรียนทำให้มันมีความหมายไหมนะคะมันก็จะมีคุณค่ามีความหมายแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง นักเรียนโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ทำงาน นะคะแล้วก็จนทั้งทั่วชีวิตของนักเรียนนั่นแหละนั่นคือนักเรียนให้คุณค่ากับมันหรือเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือชีวิตของนักเรียนเรียนให้คุณค่ากับมันไหมเรียนให้คุณค่าอันไหนมากอันไหนน้อยกว่ากันก็อยู่ที่ตัวนักเรียนนะคะนักเรียน ว่ามันก็บ่งบอกเป็นภาพเป็นเรียกภาพลักษณ์เป็นตัวตนของเราได้ว่าเราเป็นคนเช่นไร นะคะถามว่าคนเก่งเรียนเก่งแล้วจะประสบความสำเร็จไหมคนเก่งก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะแต่เก่งในที่นี้ของคุณครูนี่ไม่ใช่ว่าแค่คะแนนสอบนะคะเพราะว่า เก่งในที่เรื่องของการเรียนมันมองถึงว่าความใส่ใจความตั้งใจค่ะความรับผิดชอบตรงนั้นนะ สำคัญนะคะ ไอ้ที่ว่าเกรดอ่ะบางคนอาจจะได้2 3 4แต่มันอยู่ที่คุณภาพของเกรดของคะแนนด้วยนะคะนักเรียน แต่ถ้าของคุณครูวิชาของคุณครูครู confirm นะคะว่าถ้านักเรียนได้มาด้วยแบบน้ำพักน้ำแรงความตั้งใจความใส่ใจเนี่ยก็คุณครูก็ขอชื่นชมด้วยเราเป็นคนยอดเยี่ยมแล้วนะคะเราเยี่ยมเป็นคนเก่งเป็นคนตั้งใจและเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราต้องการนักเรียนมีโอกาสได้แน่นอนเพราะนักเรียนเป็นคนมุ่งมั่นนะคะตรงนี้ที่คุณครูอยากจะฝึกพวกเรานะคะอยากจะให้พวกเรากลายเป็นคนที่มีคุณภาพ มีสมรรถนะนี่ตามที่หลักสูตรเขาต้องการนะคะไม่ใช่แค่เรียนไปแล้วสอบเฉยๆแต่ว่านักเรียนสามารถประยุกต์งานได้ คือแก้ปัญหาได้เนี่ยมันได้เกรดผ่านของคุณครูเนี่ยเกรดมันวัด3ด้านนะคะความรู้ ทักษะกระบวนการแล้วก็คุณลักษณะพึงประสงค์ของคุณครูครูวัด3อย่างนักเรียนได้เกรดของคุณครูตามเกรดเท่าไหร่นั่นก็คือตัวตนของนักเรียนจริงๆนะคะแต่ว่ามันปรับเปลี่ยนได้เนาะคุณครูบอกว่าเราทุกคนมีโอกาสที่จะได้เป็นคนแบบ 100% เป็นแบบคนเกรด A เกรด 4 นะคะทุกคนมีแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะเอาหรือไม่เอา นะคะนักเรียนให้คุณค่ากับมันมากไหมถ้านักเรียนไม่ได้ให้คุณค่ากับมันมันก็ไม่เป็นไรค่ะมันก็ไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าให้คุณค่ามันก็ดีนะคะมันก็เป็นรางวัลของเราค่ะมันก็สะสมแต้มชีวิตของเรานักเรียนจะได้เกิดความภาคภูมิใจ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จก็ขออวยพรนะคะเทอมใหม่ก็ตั้งใจใหม่ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียน นะคะทำให้ดีที่สุดอะไรที่ มันผ่านไปแล้ว ก็ ถือซะว่าได้เรียนรู้อะไรนะคะมันมีประโยชน์มันมีโทษมีอะไรก็ได้เรียนรู้กับมันนะคะแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำให้ดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะมีคำถามอะไรไหมจ๊ะมีคนเข้ามาเพิ่มไหมใครเอ่ยใครเข้ามาใหม่แจ้งด้วยจ้ะ ปัทมน36นะคะ มีใครเข้ามาอีกคะ มีใครเข้ามาอีกใครอีกณัฐวัฒน์หนูนาคเลขที่7มีใครอีกเอ่ย2คนแล้วมีใครเพิ่มมีใครเพิ่งเข้ามาตอนหลังหลังจากที่คุณครูเช็คชื่อแล้วคะ คุณครูเช็คในระบบด้วยนะคะนักเรียนแต่คุณครูก็เช็คเอกสารของคุณครูด้วยแล้วคุณครูก็เอาไปยันกันคุณครูก็จะเช็คจะดูนะคะนักเรียนอยากให้เราเข้ามาสัก 60% นะคะ 65% น่ะจะได้รู้ว่าคุณครูสอนอะไรอะไรไปบ้างนะคะ ถ้ามาตอนท้ายๆเลยมันก็ไม่รู้เรื่องนะคะ เนาะ อ่ะโอเคค่ะถ้าไม่มีคำถามอะไร เดี๋ยวเช็คอีกรอบชนาทิพย์เลขที่2ณัฐกิจเลขที่4เลขที่6ณัฐวัฒน์หมุสุวรรณน้อยเข้ามาหรือยังเลขที่10นาทีชน11ปริพัฒน์14พานุวัฒน์15ยุทธวรินทร์มีใครเข้ามาเพิ่มไหมคะ26การ9ค่ะ27จารุพัฒน์เข้ามาหรือยัง29ณัฐวรรณ 37ประภาสิริ เข้ามายังคะ43พิชดา44วาริสาอย่างเนาะแค่นี้ โอเคแต่ในนี้ในระบบมันเห็น32ลบ1ก็เหลือ31นะคะ30ในนี้ครูเช็คได้30อะจริงๆมันมี31คนมีคนที่ว่าคุณครูไม่ได้เช็คชื่อนะเนี่ย เอาเป็นว่า ก็ไม่เช็คแล้วนะ ในระบบมันอาจจะมีหรือถ้าไม่มีก็เช็คขาดไปแต่คุณครูบอกนะคะคุณครูเก็บคะแนนตรงนี้ให้คะแนนด้วยคนที่เข้าเรียนเป็นคะแนนเสริมที่ไปใส่ มีผลดูด้วยวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะถ้ามีคำถามมีไหม ใครไม่มีคำถามยกมือผ่านได้คุณครูจะได้ปล่อย ไม่มีอะไรนะยกมือผ่านได้ค่ะคุณครู โอเคตามนั้นนะคะถ้างั้นเราก็เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะไปดูเพิ่มเติมมาก่อนก็ได้นะคะหัวข้อแรกลูก
ไม่มีสอน
เรื่องอะไรนะ ทบทวนความรู้ในเรื่อง นิพจน์นะคะ เรื่องของการแก้สมการในเส้นตัวแปรเดียวนะคะหัวข้อแรกนะคะไปลองศึกษาดูก่อน โอเคค่ะไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นักเรีย
สวัสดีครับ
น
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะพี่นักเรียนบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
คนนี้ มาทำไมคนนี้
บ๊ายบายพี่นักเรียน
มาบ๊ายบายพี่นักเรียน โอเคค่ะ
ไม่มีสอนอีกไหม
ครับวันนี้หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ
ค่ะ